สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ B-MED Channel อีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้มีสินค้าดีๆมาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะ เป็น ที่นอนลมแบบลอนนะคะ ป้องกันแผลกดทับค่ะ ค่ะ ก็จะประกอบด้วยนะคะ มอเตอร์หนึ่งตัวค่ะ สามารถใช้กับไฟบ้านได้นะคะ แล้วก็ที่นอนลมพร้อมสายยางนะคะ แล้วก็จะมีอะไหล่สำรองให้หนึ่งชิ้นนะคะ แบบลอนนะคะ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ค่ะ ให้เราใช้สายที่ติดมากับเบาะลมนะคะ มาจ้ำที่รูด้านข้างด้านซ้ายนะคะ ของตัวมอเตอร์นะ จ้ำเข้าไปสองสายนะคะ เมื่อจ้ำสายเสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่สวิตช์เปิดปิดสีเขียวนี้นะคะ จะมี on กับ off นะคะ ให้กดไปที่ on นะคะ เป็นการเริ่มการใช้งานนะคะ เมื่อเราเริ่มการใช้งานนะคะ จะมีปุ่มปรับระดับอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบ นะคะ การเปิดการใช้งานครั้งแรกนะคะ ให้แนะนำหมุนไปที่ระดับ สิบ ค่ะ สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ เมื่อ เราจับหมุนแล้ว ลอน ลมเริ่มมาหมดแล้ว ให้เราลดระดับไปที่ระดับ ห้า นะคะ ค่ะ แล้วเครื่องจะทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ สามารถแขวนไว้ที่เตียงได้เลยนะคะ ค่ะ การทำงานของที่นอนลมนะคะ จะสลับลอนทุก เจ็ด นาทีค่ะ สลับลอนเพื่อช่วย การ กระจายแรงกดทับนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลค่ะ ตัวมอเตอร์นะคะ เราจะรับประกันให้ หนึ่ง ปีค่ะ ค่ะสำหรับสินค้าตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่นอนลมป้องกันแผลกดทับค่ะ สามารถเข้าไปดูเข้าไปชมสินค้านะคะ ได้ที่ช็อปทั่วประเทศทุกสาขาค่ะ ค่ะ หรือจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ B-MED Channel ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน